พรึงมากๆนะคะ ฝีมือการแต่งหน้าก็เป็นของน้องฉัตรฉัตรชัยซึ่งเป็นเอ่อไอดอลการแต่งหน้าของพี่อยู่แล้วนะคะ ซึ่งแต่งหน้าเลิศมากๆวันนี้ต้องขออนุญาตน้องฉัตรนะคะ แต่งหน้าเลียนแบบน้องพิงกี้ซึ่งน้องฉัตรเป็นคนแต่งให้นะเขามีสองลุคด้วยกันนะคะ คุณน้องมีสองลุคดังนี้นะคะน้องก็ลุคแรกก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ลุคปากสีนูดนะคะ กับการโพกผ้าแบบอิสลามแบบนี้นะ นี่เลยนะคะ แต่อีกลุคนึงเนี่ยเขาจะเป็นลุคปากแดงแบบนี้นะคะ ซึ่งลุคตอนเย็นเนี่ยเป็นลุคที่แซ่บมากแล้วพี่ก็ปลื้มมาก คือปลื้มทั้งสองลุคแต่ว่าลุคนี้เป็นลุคที่แซ่บมากๆ ก็เลยจะมาทำคลิปรีวิวการแต่งหน้าแบบน้องพิงกี้ในงานแต่งงานวันนี้งานเย็นนะคะลุคปากแดงแบบนี้เลยนะคะ อาจจะเหมือนไม่เหมือนอย่าว่ากันนะคุณน้องแต่ว่าคือมาทำสนุกๆให้เราดูกันนะคะคลิปนี้นะคะสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์สกินวันนะคะ คุณน้องสกินวันคุณปืนนะคะ ร้านอยู่ที่ห้วยขวางนะคะร้าน Walk in Closet นะคะ เปิดตอนกลางคืนทั้งคืนเลยนะคะ ใครไปซื้อที่สกินวันเลยนะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีหนึ่งตอนสุดท้ายนะคะ โอเคค่ะ อย่างแรกนะคะ น้องพิงกี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่หน้าสวยมาก แล้วก็มีกระบอกตาซึ่งโตมากๆนะคะ เราก็ทำการแปะสกอตเทปแล้วนะคะ เป็นสกอตเทปพี่โยแปะสองชั้นนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่โยก็ต้องมาเริ่มนะคะ อย่างแรกก็ต้องบำรุงก่อนนะคะ ก็คืออ่าสกินวันตัวปรับสภาพผิวตอนเช้า ซึ่งมันเป็นตัวที่แบบว่าทำให้หน้าแบบว่านุ่มเนียนนะคะ คุณน้องเราก็ต้องทาเลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ คือตัวกันแดดที่เป็นตัวที่เป๊ะมากๆนะคะ ของสกินวันนะคะ มี เอส พี เอฟ หกสิบ นะคะ คุณน้อง แล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าทำให้หน้าแห้งทั้งวันเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ อืม โอเคค่ะ เราทากันแดดของสกินวันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นไหมคะ มันจะเห็นความแตกต่างเลย คือมันจะทำให้ดูหน้าเหมือนมีรองพื้นเบาๆนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าใสด้วยนะคะ ต่อมาเนี่ยน้องพิงกี้จะเป็นคนที่ผิวออกจะเหลืองๆหน่อยนะคะ แล้วก็พี่โยก็อาจจะเป็นอ่าอาจจะเลือกสีรองพื้นที่มันเหลืองๆหน่อยก็คือนาสีฟิจิอันนี้นะคะ คุณน้อง เออวันนี้หลายขั้นตอนนิดนึงนะคะ ก็อยากให้แบบเห็นชัดเจนนะก็เป็นเหลืองๆนะคะ ท็อปเต็มนะวันเนี้ย <laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บรองพื้นกัน โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ของ แม็ก อันนี้นะคะ แล้วเราก็มาใช้แป้งเอ่อลาแมอันนี้นะคะ วันนี้พี่โยต้องเร็วนิดนึงเพราะหลายขั้นตอนนะคะ เป็นสีเอ่อศูนย์หนึ่งนะคะ ของลาแมเนาะ อ่าโอเคค่ะจริงแป้งลาแมแบบว่าพี่มีตั้งนานแล้วนะคะ เพราะว่าแต่ว่ามันออกเป็นสีเหลืองนิดนึงนะคะพี่โยก็ใช้ลูกค้าเนาะอืม ใครจะติดต่องานแต่งหน้าก็พี่โยคิวบ้างเยอะนะคะ ช่วงนี้นะคะ ติดต่อแล้วเนาะ <laughs> พี่โยเป็นช่างแต่งหน้านะคะคุณติดตามใหม่อ่านะครับแป้งลาแมเลยโอเคค่ะเซตตัวด้วยแป้ง Imagine อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีคนส่งมาให้นะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเรามา shading กันด้วยบาฮาม่ามาม่านะคะ คุณน้องอันนี้เลยนะคะ เพราะว่าพิงกี้เนี่ยเขาจะมีโครงหน้าที่แบบว่าสวยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นโครงหน้าแบบสไตล์อิสลามซึ่งแบบเป็นโครงหน้าที่สวยมากๆตาโตแล้วแบบว่าหวานฉ่ำนะคะ น้องฉัตรก็เออเขาเรียกว่าสรรสร้างได้แบบสวยงามมากๆนะคะ พี่ปลื้มน้องฉัตรมากๆ น้องฉัตรเป็นไอดอลของพี่มากๆนะคะ น้องอิ่มนะคะ ซึ่งเป็นเออเหมือนเป็นผู้จัดการส่วนตัวของน้องฉัตรนะคะ น้องอิ่มน่ารักนะคะ ยังไงว่างๆเราอย่าลืมเจอกันนะน้องอิ่มน้องฉัตรนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนอื่นด้วยนะ น้องบอลลงบอลลูนนะคะ นั่นนี่นู่นนะ โอเคค่ะเราไลฟ์คงได้เรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาเราก็มาไลฟ์สบู่นะคะเพราะว่าน้องพิงกี้เป๊ะมากนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ ใช้กันอย่างนี้นะน้อง นะคะ โอเค ต่อไปนะคะเร็วมากต่อไปนะคะ พี่โยใช้สีของแม็กนะคะ เป็นสีเนื้อๆอย่างนี้นะคะ นูดๆอย่างนี้นะคะ มาลงตรงสันจมูกเนาะ โอเค แล้วก็ใต้ตานะคะ คลิปนี้ต้องไวเพราะว่าการแต่งหน้าแบบว่าของเขาแบบว่ารายละเอียดเยอะมากพี่โยอยากให้น้องๆรู้ทุกอย่างนะ โอเคค่ะ ต่อมาเรามาลง eye primer นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะของ อี ทู ดี นะ เพราะว่าตาของพิงกี้ในลุคตอนเย็นจะเป็นสีโทนน้ำตาลทั้งหมดนะคะ โอเคครับใช้ที่ทาตาของ Naked นะคะ สีแรกที่พี่โยจะใช้ก็คือสีบัคนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ทุกคนใช้อยู่เป็นประจำนะสีนี้นะคะ หรือใครไม่มี Naked ก็คือใช้สีอื่นก็ได้นะคะ น้องๆที่เป็นช่างแต่งหน้าเนาะ ก็คือมาลง เอ่อ เป็นบล็อกตาอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าพิงกี้จะเป็นคนที่เบ้าตาสวยงามมากเนาะ อ่า อันนี้อาจจะไม่ครบครันนะคะด้วยเรื่องเวลาครับน้องแต่คนที่เป็นเจ้าสาวของพี่นะ พี่ก็แต่งหน้าสวยเหมือนกันนะคะ คุณน้อง <laughs> ดูจากผลงานใน ไอ จี พี่โยนะคะ ตามไป follow กันด้วยนะ Y O K O T U Y นะคะ ใน ไอ จี นะคะ โยโกะตุ้ยนะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูครั้งหนึ่งก่อนนะ พี่โยใช้สีบักสีเดียวนะคะ แล้วพี่โยก็ใช้สีเอ่อสีทองอย่างนี้นะคะ สีนี้เลยนะคะ มาลงตรงหัวตาอย่างนี้นะคะคุณน้อง อืม เราก็ adapt ให้เข้ากับตัวเรานะคะ คืออาจจะไม่เหมือนน้องพิงกี้ไปทั้งหมด แต่ว่าคือไม่เหมือนน้องชาติที่น้องชาติให้พิงกี้ทั้งแต่งให้พิงกี้ทั้งหมดนะคะ แต่ก็ adapt ให้มันเข้ากับเรานะ เห็นไหมก็คือสร้างกระบอกตาขึ้นมานะคะคุณน้อง แล้วพี่โยก็ใช้เอ่อ Bobbi Brown นะคะ ที่เป็นสี palette อย่างนี้ซึ่งเราเลือกใส่ palette เองนะคะ สีอะไรก็ได้นะคะ ก็คือใช้พู่กันหัวเล็กๆหน่อยทีนี้นะคะ มาเจาะบล็อกเนาะ โดยใช้เป็นสีอันนี้นะคะ มาเจาะน้ำตาลเข้มเนาะ ให้มันฟุ้งๆนะครับน้องอย่าลืม นะครับตอนนี้นิดนึงนะคะ นะคะให้ฟุ้งๆออกไปเนาะให้หานิดนึงเห็นไหมคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่า อย่าลืมนะคะเอาสีทองนะคะ เพราะว่าสีทองมันชอบหายตัวไปเนาะ อ่า โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ พี่โยก็จะใช้พู่กันนะคะ ที่เป็นหัวแบบว่าหม่นๆเล็กๆหน่อยนะคะ ก็คือหัวแบบนี้เนาะ มาใช้สีน้ำตาลเข้มอย่างนี้นะคะ มาเขียนข้างล่างเนาะ นะคะ เพื่อให้ตามันดูฟูๆนะคะ กระจุยกระจุยนะคะ จริงๆนะน้องฉัตรแต่งหน้าให้น้องพิงกี้เนียบมากนะคะ แต่ว่าวันนี้ด้วยเวลานะคะ พี่โยอาจจะไม่ได้ทำแบบว่าเป๊ะเวอร์นะคะคุณน้องแต่ว่าก็คือพยายามให้เหมือนที่สุดนะคะ เลียนแบบให้เหมือนที่สุดก็คือโทนน้ำตาลนั่นเองนะคะอ่ะโอเค ได้ดวงตาประมาณนี้แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ โอเคค่ะเราก็ได้ดวงตาโตๆแบบอย่างนี้เลยนะคะขนตาบนล่างนะคะ แล้วก็เอ่ออย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมมันมืดเนาะเดี๋ยวพี่โยจะให้ดูก่อนอย่างนี้นะคะ อ่า ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาทำกันแป๊บหนึ่งโอเคค่ะคุณน้องเดี๋ยวเรามาทำแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเราต้องกรีดอายไลเนอร์ก่อนเนาะ นี่ค่ะ อายไลเนอร์ต้องยกออกอย่างนี้แล้ววิ่งออกนะคะตั้งขึ้นนะคะ เพราะว่าดวงตาของน้องพิงกี้เนี่ยจะเป็นดวงตาที่แบบว่าค่อนข้างโตแล้วก็แบบว่าเลิศนะคะแล้วก็เกี่ยวเนี่ย <laughs> นะคะอ่านี่เนาะเพื่อความรวดเร็วนะคะ ต่อไปนะคะพี่โยใส่ขนตาปลอมเลยนะขนตาปลอมนี้เป็นของเมืองจีนนะคะเป็นน้องน้องฉัตรเองนะคะ ส่งมาให้พี่โยนะน้องฉัตรน่ารักมากขอบคุณมากๆนะคะ พี ศูนย์ สอง สาม นะคะ เป็นแบบนี้เลยที่พี่โยจะติดอยู่ตอนนี้นะ ต้องใช้ขนตานี้เพราะว่ามันจะยาวๆหน่อยนะคะ อืม เนาะอ่ะต่อมาขนตาล่างนะคะพี่โยใช้ของเมืองจีนเหมือนกันนะคะเป็นขนตาแบบว่าแนวนี้เลยนะอ่าอย่างนี้นะคะแปะเลย โอเคค่ะเราได้ขนตาบนล่างแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราใช้ Bobbi Brown ที่เป็น gel liner นะคะมาเขียน inliner แล้วก็เขียนขอบตาล่างให้มันแบบว่าเหมือนแบบเราทาฟุ้งๆมาแล้วเนาะแล้วก็เขียนแบบว่า inliner อีกทีหนึ่งเพื่อจะให้ตามันดูแบบว่านี่ขึ้นนะคะ inliner คือข้างบนนี้นะน้องอย่าลืมนะครับเราแต่งหน้าก็ต้องเขียนนะแต่พี่โยบางทีไม่ได้เขียนเพราะว่าเออด้วยความเร็วเนาะแล้วก็ขอบตาล่างนะคะเขียนมาอย่างนี้เนาะ อ่า นะคะ วันนี้เราจะไม่มีข้างในสีขาวนะคะเพราะว่า ก็คือเราเขียนขนตานิดนึงครับน้ำสกิดให้มันนิดนึงเนาะให้มันแบบเราโตหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าลุคแบบว่าเหมือนแขกแขกอิสลามหน่อยนึงนะคะโอเคต่อไปเรามาเขียนคิ้วกันค่ะคุณน้องเหมือนเดิมค่ะดินสอเมืองจีนนะคะ โอเคค่ะเราเขียนคิ้วเป็นสองคิ้วระบายเราใช้สีคอปนะคะของแม็กนะคะสีคอปจะไม่ปัดหัวคิ้วเนาะก็คือมาปัดหัวคิ้วแบบนี้นะคะ เหมือนที่พี่ทำให้ลูกค้าอยู่เป็นประจำนะคะใครจะพรีเวดดิ้งบอกพี่นะมีแพ็กเกจสามหมื่นอยู่นะครับน้องที่ร้านเดอะลักชัวรี่เวดดิ้งของพี่นะอ่าโอเคสมมติว่าปัดได้ละนะสมมติว่านะเราก็ใช้มาชาร่าของเคสนะคะสีแบบนี้เลยนะคะ ปัดต่อให้คิ้วเรียงเส้นสวยแล้วก็ให้มันอยู่ในเอ่อที่เราอยากให้มันเป็นนะคะคิ้วท่าขัดไปแล้วดีนะโอเคค่ะ โอเคค่ะเราเก็บรูปหน้าสวยๆด้วยมามามาอีกหนึ่งครั้งนะคะเพราะว่าเหมือนในภาพที่น้องชาแต่งให้ก็คือจะไม่ได้ปัดแก้มสีฉูดฉาดเท่าไหร่นะคะก็มาเก็บโครงหน้านะคะให้เรียบร้อยเนาะอ่าหน้าผากพี่โยกว้างก็ต้องเก็บก่อนเนาะนั่นนี่นู่นนะคะต่อมาใช้สีเมลบ้านนะคะเป็นสีออกเป็นแดงน้ำตาลพีพีส้มๆอย่างนี้นะคะปัดจริงๆพี่ไม่รู้ว่าเขาปัดสีอะไรนะคะแต่พี่โยเดาเอาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะอ่าค่ะ โอเค โอเคค่ะต่อไปนะคะพี่โยใช้ลิปสติกนะคะของแม็กนะคะสีรูบี้วูนะคะทาเลย นะคะทาแล้วก็ปากแดงนะ อืม ค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาทาตากันนะคะปัดคิ้วนะคะเอ่อปัดคิ้วของเออสีคอปนะคะของแม็กเนาะปัดเรื่อยๆนะครับน้องเพื่อมา ทำแบบว่าสนุกๆให้น้องๆดูกันนะคะแล้วก็โอเคค่ะปัดคิ้วนะคะของยี่ห้อเคสนะคะคุณน้องอาจจะสลวนนิดนึงนะคะเพราะการอัดของพี่มันมีปัญหานะคะปัด ของเคสนะคะปัดไปเรื่อยๆเลยคุณน้องนะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเราจะมา shading เก็บรายละเอียดของใบหน้าด้วยบาฮามามามานะคะซื้อที่หลังการบินไทยนะคะราคาหกร้อยแปดสิบบาทนะคะประมาณนี้เนาะที่เคาน์เตอร์ก็ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะคะมาเก็บโครงหน้าเพราะว่าโครงหน้าของพิงกี้เนี่ยจะสวยมากนะคะพี่โยเป็นคนหน้าผากกว้างก็ต้องเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ปัดแก้มสีเมลบ้าของแม็กนะคะวันนี้นะคะปัดเลยนะคะ แต่พี่โยไม่รู้ว่าน้องชัดใช้สีอะไรนะแต่พี่โยใช้สีเมลบ้าเพราะเห็นมันเป็นโซนโทนน้ำตาลดีนะคะก็เลยปัดมันสักนิดนึงเนาะคุณน้องประมาณนั้นนะคะต่อไปค่ะเราใช้ลิปสติกนะคะของแม็กนะคะสี Ruby Woo นะคะมาทานะคะเป็นสีแดงเนื้อ matte matte อย่างนี้เลยนะคะทาเลยแล้วก็เอ่อในในในรูปของเขาจะเป็นแบบสีสีแดงที่เป็นเนื้อค่อนข้าง matte สักนิดนึงนะคะแล้วก็มาทากันเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีแม็กก็ใช้สีอื่นก็ได้นะคะโอเคค่ะเราก็ได้ลุควันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นลุคการแต่งหน้าแบบสไตล์น้องพิงกี้สาวิกาในงานแต่งงานวันนี้นะคะซึ่งเป็นฝีมือการแต่งหน้าของน้องฉัตรฉัตรชัยนะคะซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าไอดอลของคุณพี่เลยนะคะก็จะเป็นโครงหน้าที่ชัดเจนนะแล้วก็ปากสีแดงแล้วก็ดวงตากลมโตแบบสไตล์อิสลามแบบเอ่อเหมือนน้องพิงกี้เลยนะคะอาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวนะคะคุณน้องแต่พี่โยก็ตั้งใจที่จะทำให้นะคะ วันนี้ค่ะต่อมาก็เป็นสกินวันนะคะสกินวันที่เป็นสกินแคร์ที่พี่โยใช้อยู่นะคะเป็นสกินแคร์ที่ เอ่อเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลรักษาผิวหน้าซึ่งให้ผิวหน้าเนียนเนียนฉ่ำตัวแรกของเขาก็คือตัวเอ่อเขาเรียกว่า ตัวปรับสภาพผิวเนาะเนี่ยค่ะตัวปรับสภาพผิวที่พี่ปลื้มมากๆเลยนะคะจะทำให้ให้ผิวหน้าทั้งตอนเช้าใช้ตอนเช้าตอนเย็นนะคะคุณน้องทำให้ผิวหน้าเรียบเนียนแล้วก็ทำให้หน้าใสแล้วก็ทำให้หน้ามันเป็นเหมือนคนผิวสุขภาพดีนะคะมันเป็นสกินแคร์ที่บำรุงผิวหน้าจริงๆนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวกลางคืนนะคุณน้องต้องใช้คู่กันนะ